สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีมีนนะคะ ดูดวงเดือนสงกรานต์นะคะ ปีใหม่ไทยที่ชีวิตในชาวราศีมีนจะเป็นในทิศทางที่เอ้ามันต้องมีดีและดีขึ้นไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นในชาวราศีมีนชีวิตต้องไปต่อได้นะะดวงชะตาของในชาวราศีมีนในเรื่องของการงานก่อน ในเรื่องของการงานจากที่อาจารย์จะบอกเลยว่ามีนจะเจอปัญหาในลักษณะที่คิดไม่ออกสักทีหรือทุ่มเทก็แล้วกดดันก็แล้วใช้สติก็แล้วไปเรียนมาก็แล้วหรือเปิดใน ทุกอย่างข้อมูลแตกฉานมากถามผู้รู้ก็แล้วแต่มาถึงแล้วมันแปลกทำไม่ได้เหมือนอย่างที่คิดหรือว่าอะไรที่คิดว่ามันดีและสุดท้ายมันไม่ได้อะทำไม่ได้เหมือนดังที่ใจหวังเดือนนี้อาจารย์จะบอกว่าคุณจะคิดใหญ่ทำใหม่แล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีเลยเขาเรียกว่าเหมือนเหาะมาเลยนะ มันจะเบา มันจะโล่งขึ้นหรือไม่คุณก็จะเข้าใจในเรื่องของสัจธรรมมากยิ่งขึ้นในชาวราศีมีนนะออกแนวที่ลงไปทำแล้วอ๋อเข้าใจแล้วมันเป็นแบบนี้เองแล้วทุกอย่างมันก็จะเป็นเป็นลักษณะที่สบายใจแต่ก่อนหน้านี้คือคุณต้องอดทนแล้วก็ผ่านอุปสรรคแล้วก็ลุยกับมันก่อนนะเหมือนกับ กดดันทุกเรื่องอะแต่ว่ามันได้แค่นี้ คุณก็จะเข้าใจมันแล้วคุณก็จะพยายามใช้ชีวิตในความงานเรื่องงานของคุณได้แค่นี้ก็จะได้แค่นี้แต่ก็จะไม่ย่อท้อจะไปเรื่อยๆและค่อยๆคิดค่อยๆทำอย่างมีสตินั่นเอง แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้รับนะคะคุณจะเป็นดวงที่ค่อนข้างเด่นถ้าทำงานอะไรในลักษณะเบื้องหลัง อ่าอย่างบางธุรกิจนะเดี๋ยวนี้มีธุรกิจคิดคอนเทนต์ให้อย่างเงี้ยพวกงานเบื้องหลัง งานซ่อมงานที่ ให้คำปรึกษา ตรงเนี้ยจะทำได้ดีโดดเด่นมากๆนะแล้วก็มีคำพูดคำจาอะไรที่คุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นจากที่แบบเหมือนบางทีมีนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะเนี่ยเออช่วงนี้หรือเรารู้สึกตัวเราเอง ว่าทำไมตอนนี้เหมือนเจรจาอะไรแล้วเราพูดพูดแล้วเรางงๆอะตัวเราเองก็ยังงงเองนะคุณจะโดดเด่นขึ้น สีผึ้งกำไรสำเร็จอย่าลืมเอามาใช้นะทุกวันเนี่ยเสยผมให้ขึ้นเงาเลยนะคะเหมือนอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะใช้ทาที่ผมด้วยนะคะคือใช้ที่ทาปากด้วยเสยผมด้วยเงาสลวยสวยเลยนะคะและดวงชะตาของในชาวราศีมีนนะในเรื่องของการเรียนรู้กับคนที่มีประสบการณ์การได้เจอผู้รู้จริงๆ ถามคนอื่นมาเยอะแล้วเสียเวลาเปล่าบางทีเจอของไม่จริงแต่ทีนี้เราไปเจอคนที่จริงนะที่ทำให้แตกฉานเราจะแตกฉานในเรื่องของการงานประสบความสำเร็จขึ้นคุณจะออกแนวที่เข้าสังคมได้ง่ายขึ้นนะจากที่เบื่อแล้วไม่เอาแล้วไม่ยุ่งกับสังคมดีกว่าเบื่อมากอะไรประมาณนี้ไม่ได้ประโยชน์อะไรแต่คุณกำลังจะเข้าใจแล้วก็รู้ว่าจะเอาตัวไปแทรกซึมมันมีที่ให้คุณยืนอยู่แน่นอนในชาวราศีมีนเพราะคุณนะมีความสามารถทุกคนต้องการคุณอยู่นะคะคุณจะเจอคนใหม่ๆมีโอกาสได้ไปทำบุญทำทานนะ ทำบุญสงกรานต์ช่วงเดือนนี้อย่าลืมที่จะสั่งน้ำอบไทยและเทียนขี้ผึ้งไปถวายนะคะตามกำลังเทวดาประจำวันเกิดของคุณจะส่งผลให้ดวงชะตาของคุณสว่างสดใสนะแล้วก็เจริญก้าวหน้ารับปีใหม่นะ ดวงจะเปิดจะดีมากนี่คือเคล็ดลับเลยแล้วก็อย่าลืมที่จะมาอาบให้กับตนเองด้วยนี่คือเคล็ดลับของการทำบุญและในชาวราศีมีนต้องไปทำบุญต้องไปมูไปเสริมขอพรเวลาขอพรที่นี่ขอใหม่ด้วยขอในเรื่องของสติปัญญาคิดอะไรให้แตกฉานคิดอะไรให้ได้เงินได้ทองขอแบบนี้นะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเพราะองค์ไพ่พระพิฆเนศนี่ขึ้นหน้าเลยนะอืม ดวงคุณเด่นเรื่องการอยู่เบื้องหลังคุณก็จะมีพลังของจิตวิญญาณทำให้คุณนั้น อย่างรู้วาระจิตของคนข้างหน้าเซนส์คุณจะจับได้เลยสมมติคนมาปรึกษาอันนี้จะทำงานอันนี้ดีไหมแต่คุณบอกไม่ได้ณตอนนั้นเขาอาจจะมองว่าเอ้ยมาขัดเรื่องอะไรเออหรืออยู่ดีมาขัดฉันทำไมอะไรประมาณนี้แต่พอเวลามันผ่านไปเรื่องที่คุณพูดไว้มันเป็นความจริง เซนส์คุณแม่นเพราะฉะนั้นเทวดาประจำตัวคุณแข็งแรงนั่นเองส่งกำลังให้บ่อยๆเวลาที่รวมตบะได้แล้วพอส่งพลังเราขอพรเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จได้ดีมากเหมือนหลายๆคนที่บูชาเครื่องรางจากอาจารย์ไปนะ อาจารย์หนู ตกงานอยู่ต้องนานหนูไม่ได้งานเลย พอหนูได้เครื่องรางไปใช้ อาจารย์เอ่ยชื่อเลยนะแมลงภู่เขาบอกว่าลูกค้าเข้ามาเยอะมากหนูเริ่มรักในเรื่องเครื่องรางธรรมดาหนูไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้เลยใช่เพราะคนเราต้องมี ถ้าเรามีแม่เหล็กอะ เหล็กก็ต้องดึงดูดแต่ถ้าเราไม่มีหัวเชื้อของอะไรเนี่ยมันก็จะไม่มีคลื่นพลังที่จะรับหรือส่งถึงนั่นเองเพราะฉะนั้นของดีก็ต้องมีไว้ด้วยแต่ต้องเป็นของที่เรา เราภาษาคนเล่นเครื่องรางเขาจะเรียกเล่นขึ้นถือขึ้นเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่แล้วนะยิ่งเล่นขึ้นหยิบจับอะไรก็ง่ายขึ้นมีพลังจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้นคุณจะได้ กล้าเข้าหาคนตรงนี้สำคัญมากก่อนหน้านี้ในชาวราศีมีนจะมีความรู้สึกว่าเบื่อเบื่อทั้งคนเบื่อทั้งงานเบื่อทุกๆเรื่องเลยเบื่อคนรักด้วยนะแต่ตอนนี้จะเริ่มที่มีสติแล้วก็กล้าพูดกล้าตัดสินใจกล้าที่จะดุหรือกล้าที่จะ พูดอะไรในที่สาธารณชนได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากทีนี้มาถึงในเรื่องของสุขภาพล่ะ ในเรื่องของสุขภาพนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูด แล้วก็ในเรื่องของช่องปาก นะคำพูดแล้วก็ช่องปาก <laughs> เกี่ยวข้องกันเลยนะ ถ้าดูแลเรื่องช่องปากให้ดีนะ เพราะว่าเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้แบบอยากหาหมอฟัน อยากตรวจ บางคนไม่ทำอะไรไปขูดหินปูนก็ได้แก้เคล็ดนะคะ ฝากประมาณนี้สั้นๆ แต่ดีงามเลยในชาวราศีมีน กล้าคิดกล้าทำใจถึงพึ่งได้ค่ะ สวัสดีค่ะ